สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำแต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งท้อใจ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจเริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่างศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี Go Go อากาลีเพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ 27 ทูตด่วนเสนอพุทธสาส์น
เกิดอะไรขึ้นกำลังหลับสบายเลยเชียว
แย่แล้วท่านมโน ตอนนี้ภูเขาใหญ่ที่อยู่รอบเมืองเริ่มเคลื่อนเข้ามาล้อมเมืองแล้วเจ้าค่ะ
อะไรนะไม่ได้การแล้วต้องรีบไปแจ้งให้ท่านเจ้าเมืองทราบโดยเร็วมาโนมาโน
แล้วหนีแล้ว
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ววิ่งอย่างเดียวทุกคน
เร็วเร็วหนีเร็ว
รีบหนีเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งเข้า
อยู่อันตราย
ตายแน่ โรงงานปอดระบบเริ่มรวนแล้วทำไงดีอะ ยายอะไรเนี่ยมีแท่งหินโผล่มาได้ยังไงกัน
โรงงานหัวใจก็เป็นผลิตอะไรออกมาเนี่ยกลายเป็นของเสียไปหมดเลย อะไรหล่นใส่หัวกันเนี่ย
แย่แล้วโรงงานไทยเริ่มทยอยพังกันใหญ่ แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยต้องรีบรายงานท่านมโนซะแล้วล่ะ
ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองแย่แล้วแย่แล้ว
มีอะไรเกิดขึ้นตะโกนเสียงดังขนาดนี้ ไหนเล่าให้ข้าฟังสิ
คือตอนนี้ภูเขาที่ล้อมจิตตนครไว้เคลื่อนเข้ามาใกล้จิตตนครจนน่ากลัวว่าจะบดขยี้เมืองของเราแล้วพะยะค่ะ
ว่าไงนะเราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
น่ากลัวจังเลยทำไงดีคะพี่เต้ย
ท่านมโนขอรับ ตอนนี้โรงงานต่างๆเนี่ยระบบรวนไปหมดเลยแล้วปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปโรงงานต้องพังแน่เชื่อดิ
หาโรงงานจะพังงั้นเหรอตายแล้วทำไมมีแต่อะไรใกล้พังเต็มไปหมดเลยมาโนมาโน
ข้าจะบุกยึดเมืองและคุมเจ้าเมืองไว้ให้อยู่ในอำนาจของเราทุกวิถีทาง แต่ถ้าจิตตนคร จะต้องเป็นอันตรายเพราะภูเขากลิ้งมาบดขยี้ เจ้าก็รีบพาเจ้าเมืองออกไปยังสถานที่นัดหมายเพื่อจะได้อพยพออกไปพร้อมกับกองทัพใหญ่สังโยชน์
ไม่เห็นต้องกลัวเลยโรงงานเสียก็ซ่อมได้จะโวยวายทำไมกันมโน
แต่ว่า ภูเขาใหญ่ก็กำลังคืบคลานเข้ามามีหินถล่มกลิ้งทับบ้านเมืองเราด้วยนะพะยะค่ะ
แหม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 เป็นแค่ภูเขากระดาษจุดไฟก็ไหม้แล้วมโนเจ้านี่ตื่นตูมเกินไปนะหรือเจ้าเป็นกระต่ายกันเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 นะพะยะค่ะ ข้าไม่ใช่กระต่ายสักหน่อยมาโนมาโน
มันใช่ที่ไหนกันเล่าคู่อาสวะ อย่ามาหลอกข้าเห็นอยู่ว่าภัยพิบัติกำลังเข้ามาสู่จิตตนครแล้ว
เย้เย้
ฮะคำพูดหม่อมฉันไม่มีความหมายอะไรแล้วงั้นเหรอเพคะ
เย้เย้
คู่บารมีช่วยบอกความจริงแก่ข้าด้วยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ภูเขาที่โอบล้อมเข้ามาทับจิตตนครและความชำรุดต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือความแก่และความตายที่ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าชนชั้นไหนความแก่ความตายไม่ละเว้นใครไปเลยทุกคนต้องอยู่ใต้อำนาจของมันทั้งสิ้นไม่มีทางรบชนะความตายได้
ถ้าเราไม่มีทางรบชนะความตายได้แล้วเราควรทำอย่างไรคู่บารมีจงบอกข้าเถิด
บุคคลผู้เป็นบัณฑิตมองเห็นประโยชน์ของตนเป็นคนทรงปัญญาจึงควรตั้งศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประพฤติธรรมด้วยกาย วาจาและใจ อยู่ในโลกนี้ก็เป็นที่สรรเสริญ ละไปก็จะบันเทิงในสวรรค์องค์พระบรมครูได้ทรงสอนไว้ดังนี้
ข้าเห็นด้วยทุกประการกับคำสั่งสอนขององค์พระบรมครู
ฉะนั้นขอให้พากันประพฤติธรรมพากันทำบุญทำกุศลเถิดเพคะ
ข้าพระองค์เข้าใจแล้วท่านคู่บารมี
มีทูตคู่หนึ่งคือสมถะและวิปัสสนากำลังจะเข้ามาสู่จิตตนครเพคะ ทูตคู่นี้องค์พระบรมครูทรงส่งมาช่วยพร้อมทั้งพระพุทธสารฝ่าพระบาทจะอนุญาตให้ทูตทั้งสองเข้ามาได้หรือไม่เพคะ
โอ้ ได้สิคู่บารมีข้าปลื้มปิติเหลือเกินที่พระพุทธองค์ไม่ทรงทอดทิ้งได้ทรงช่วยในคราวที่คับขันที่สุดรีบให้ทูตทั้งสองเข้ามาด่วนที่สุด
เพคะฝ่าพระบาท ขออัญเชิญทูตสมถะวิปัสสนาเข้าสู่จิตตนครด้วยเทอญ
ท่านคู่บารมีส่งสัญญาณให้พวกเราเข้าไปในจิตตนครแล้ว
งั้นก็รีบไปกันเถอะ
เจ็บใจนักเหตุการณ์ทุกอย่างกำลังเป็นประโยชน์ต่อคู่บารมี เห็นทีเขาต้องเปิดฉากการรบอย่างจริงๆจังๆซะแล้วเจ้าทูตสมถะและวิปัสสนาจะเข้ามาในจิตตนครไม่ได้เด็ดขาดสมุนของข้าจงออกมา
ช่วยด้วย
แย่แล้วปีศาจโผล่มาแล้ว
ปีศาจมาแล้ว
ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันอีกแล้ว
ลุยก่อนเลย
ไม่ได้กันแอมนี่
อ้ายแย่แล้วปีศาจบุกโจมตีแล้วเจ้าค่ะ
เงอะ เงอะ
พวกเราป้องกันประตูเมืองให้ดีอย่าให้ปีศาจบุกเข้ามาได้
นี่ พวกเรายึดประตูเมืองไว้ให้ได้
เข้ามาเลย
อย่าทำเขาอย่า ไม่นะ โหดร้าย
พวกเราบุก
พวกเราลุยกันเลย จัดหนัก
เสร็จแค่ละฮ่าฮ่าจ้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 า
โอ้ย
อย่าอ้อ
<laughs>
เฮ้ยเจ็บใจนักพวกสมุนไม่ได้เรื่องแค่นี้ก็เอาชนะไม่ได้ สงสัยข้าต้องบัญชาการรบเองซะแล้ว ย่า สังโยชน์บดี จงออกมา
ขอรับท่านสมุทัย
จะเตรียมกองทัพสังโยชน์10เพื่อการรบครั้งสุดท้าย
น้อมรับคำบัญชาขอรับ
ท่านเจ้าเมืองพะยะค่ะทูตสมถะและวิปัสสนามาถึงแล้วพะยะค่ะ
เอารีบให้ทูตทั้งสองเข้ามาด่วนที่สุดโอ้ ข้าจะรีบออกไปหาเดี๋ยวนี้
พวกเจ้ารีบตามข้ามาเร็ว
รอด้วยค่ะ
เชิญท่านเจ้าเมืองรับพุทธสารพะยะค่ะ
นี้คือถ้อยคำ ตามที่เป็นจริงแล้วของตถาคต มัชฌิมาปฏิปทา ไม่ข้องเกี่ยวที่สุดโต่งสองทางคือกามสุขัลลิกานุโยคและอัตตกิลมัฏฐานุโยคอันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วเพื่อนิพพานอริยสัจจะคือทุกข์เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ ความทุกข์กายความทุกข์ใจความประจวบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้แก่ มรรค มีองค์แปดอันประเสริฐ สรีระกายนี้ถูกสร้างขึ้นให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย มีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องฉาบไล้เป็นที่ตั้งลงแห่งชราและมัจจุ กับมานะ และความลบหลู่
ท่านคู่บารมีครับท่านเจ้าเมืองกำลังทำอะไรเหรอครับ
ท่านเจ้าเมืองกำลังอ่านพุทธสารและเจริญสมถะวิปัสสนาเพื่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรมจ้ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองท่านเจ้าเมืองสู้ๆนะคะเย้เย้
เบาๆสิเตยท่านเจ้าเมืองต้องใช้สมาธินะ
พึงรู้กายนี่ว่ามีอุปมาด้วยหม้อดินพึงกั้นจิตนี้ซึ่งมีอุปมาด้วยนครพึงรบมารด้วยอาวุธคือปัญญาพึงรักษาความชนะไว้ไม่ติดอยู่เป็นเหตุให้รู้จักนามและรูปให้ละอวิชชาและภวตัณหา ให้ทำให้แจ้งวิชาและวิมุตติและให้ปฏิบัติอบรมสมถะและวิปัสสนาให้บริบูรณ์ เมื่อเพ่งดูทีละหนึ่งก็เห็นไม่ถนัด แต่พอเพ่งดูทั้งคู่ถึงมองเห็นได้ถนัดขึ้น เอาละ เพ่งพินิจที่สมถะต่อดีกว่า มองเห็นจิตที่สงบตั้งมั่นแล้วโอ้ ข้าพบวิปัสสนาซ้อนกันอยู่กับสมถะแล้ว
ฮะแย่ละสิ ถ้าเจ้าเมืองเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา ท่านสมุทัยจะต้องแย่แน่ๆ ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ยายเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
หน้าเดินหน้าเดินหน้าเดิน หน้าเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ท่านเจ้าเมืองแย่แล้วมีกองทัพบุกพะยะค่ะดูเหมือนจะเป็นกองทัพสังโยชน์ใช่แล้วกองทัพสังโยชน์
กองทัพสังโยชน์บุกมาแล้ว เจ้าเมืองและชาวจิตตนครจะหนีจากภัยที่กำลังเกิดขึ้นในจิตตนครได้หรือไม่ โปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อย ในตอนนี้จิตตนครมีแต่ความวุ่นวายเต็มไปหมดภูเขายักษ์ก็ทำท่าจะเข้ามาใกล้เมืองมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว น่ากลัวจังเลยค่ะพี่เต้ย
ใช่แล้วเตยภูเขายักษ์ที่โอบล้อมเข้ามาและความชำรุดเสื่อมโทรมต่างๆในเมืองจิตตนครเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งให้เรารู้ตัวเตยรู้ไหมว่าคืออะไร
เอ๊ะคืออะไรเหรอคะพี่เต้ย
คือความแก่และความตายที่ย่อมมาถึงพวกเราทุกคนในสักวันไม่ว่าชนชั้นไหนก็จะต้องพบเจอความแก่ความตายกันทั้งนั้นทุกคนต้องอยู่ใต้อำนาจของมันไม่มีทางหนีให้พ้นได้เหมือนที่ท่านคู่บารมีบอกนั่นแหละเตย
เตยไม่อยากโดนภูเขากลิ้งมาทับนะคะพี่เต้ยแล้วไม่มีทางหนีออกไปได้เลยเหรอคะ
ถ้าไม่อยากถูกภูเขาทับก็ต้องหาทางปีนขึ้นไปเหนือภูเขาพวกนั้นซึ่งก็คือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประพฤติธรรมด้วยกายวาจาและใจเหมือนที่ท่านเจ้าเมืองทำอยู่ยังไงล่ะน้องเตย
ค่อยยังชั่วนึกว่าไม่มีทางหนีออกไปซะแล้วแต่จะจำไว้ค่ะ
ดีมากจ้าน้องเตย ในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้เจอเรื่องราวอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปจิตตนครตกอยู่ในความมืดมีแต่กองทัพมารเต็มไปหมดน่ากลัวอะไรอย่างนี้ สมุทัยนำทัพสังโยชน์มาโจมตีเมืองแล้วจะช่วยด้วย นั่นกองทัพมรรคและพวกของท่านศีลมาช่วยแล้ว เอ๊ะท่านเจ้าเมืองมีแสงออกมารอบตัวด้วยช่างสวยงามอบอุ่นเหลือเกิน เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ